สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เราก็มาอยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เราจะมาพูดถึงการ ขยายพันธุ์ใบชะพูในแบบฉบับของเฮากันนะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ทุกคน เราก็แค่เริ่มต้นด้วยการขุด ขุดขี้ดินให้เป็นหลุมๆ ให้เป็นรูๆนะคะ แต่ไม่ต้องลึกมากนะคะ ทุกคน เมื่อเราทำการขุดหลุมให้มันเป็นรูๆแล้วนะคะ เราก็จะไปตัดใบชะพู แต่ว่าตอนนี้เราขุดไม่ได้เลยค่ะทุกคน ดินมันแข็งมากเลยเราก็ ตัวอ้วนเกินไปนะคะ ทำให้เราไม่มีแรงแม้แต่จะขุดดินมันเป็นรูๆนะคะ แล้วพ่อก็บอกว่ามานี่เดี๋ยวจะขุดให้นะคะ ไปตัดใบชะพูมานะคะ นี่พ่อก็มาทำการขุดๆแทนเฮานะคะ เพราะว่าเฮาขุดไม่ไหว ดินนั้นมันแข็งมากนะคะ ทุกคน เราก็เลยขุดไม่ไหวค่ะ อันนี้ก็คือเราไปตัดใบชะพูมาแล้วค่ะ เราเลือกเอาใบชะพูที่มันมีรากนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าจะดึงกิ่งมันตัดกิ่งมันตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ มันอาจจะไม่เกิดหรือมันอาจจะเหี่ยวตายไปเลยนะคะ วิธีของเราก็คือเราเลือกเอาอันที่มันเป็น ก้านที่มีหากมา มีหากนะคะ ทุกคน หรือว่ามีรากนั่นเองนะคะ นี่มีรากมาแล้ว เอากิ่งที่มันมีรากมาแล้ว เราก็มาทำการตัด ตัดเป็นตอนไผ่ตอนมันนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาปลูกเลยค่ะ อืม เรา อันนี้มันไม่พอนะคะ เราก็หย่างแดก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 ไปอีกแล้วค่ะ ทุกคน หย่างไปตัดมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเราตัดมาแล้วรอบนึงแล้วมันไม่พอนะคะ เราตัดมาน้อย นั่นก็คือการขยายพันธุ์ของเราจะปลูกขยายแบบเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน แบบเป็นร่องยาวๆเลยนะคะ อืม แล้วเราก็ทำการไปหย่างไปตัดมาอีกนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันไม่พอ แล้วตอนนี้ก็คือพ่อกำลังขุด ขุด ขุดหลุม ขุดรู ที่เราจะปลูกต่อนะคะ ขุดไปด้วยพักเหนื่อยไปด้วยนะคะ ขุดไปด้วยแล้วก็ถอนหายใจไปด้วย ครึ่งข้างครึ่งข้างก็คือเหนื่อยนะคะ เพราะว่าดินมันแข็งมากนะคะ แม้แต่พ่อก็ยังไม่ไหวนะคะ ทุกคน ก็ทำการขุดไปเรื่อยๆค่ะ จนนี่ไง และเขาก็มาแล้วนะคะ ทุกคน เขาไปตัดใบชะพูมาแล้ว แล้วเขาก็มาทำการปลูกต่อนะคะ ทุกคน นี่ก็คือเรากำลังปลูกนะคะ เอาต้นที่มันมี มีหากหรือว่ารากนั่นเองนะคะ ทุกคน เอา ก้านที่มันมีรากนะคะ เอามาปลูก เอามาเสียบใส่ดินไว้เลยนะคะ วิธีการปลูกของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ก็ ก็คือแค่นี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินกลบแล้วก็รดน้ำ พยายามรดน้ำมันเยอะๆ ในช่วงที่เราปลูกต้นไม้หรือปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงแรกๆเราจะต้องหมั่นรดน้ำมันมากๆ ให้น้ำมันเยอะๆนะคะ มันจะได้ไม่ตายง่าย แล้วมันก็จะฟื้นง่ายนะคะ ถ้าเราปลูกแล้วแบบถ้ายัง ถ้า ถ้าไม่ค่อยรดน้ำมัน มันก็อาจจะตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นในการปลูกเราก็จึงต้องให้ ให้น้ำมันเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือ สาของเรานั้นมาทำช่วยทำการขุดนะคะ ดูแล้วเหมือนจะวุ่นวายกันมากเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ แต่ละคน คนนึงก็รดน้ำ คนนึงก็ปลูกผัก คนนึงก็ไปจกอะไรก็ไม่รู้นะคะ จกอยู่ตะเลิดตะเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ก็ทำการจกกันไปต่อ แล้วก็ยังทำการปลูกกันไปต่อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าปลูกหลายอันมาก และนั่นมันก็คือไม่พออีกแล้วนะคะ เราก็คือต้องเดินไปตัดใบชะพูมาอีกแล้ว จุ่มที่เราปลูกเอาไว้นะคะ จุ่มใต้ต้นมะม่วงนั่นเองนะคะ จุ่มนั้นก็สวยๆนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ทำเอามาทำการขยายพันธุ์ ตอนนี้เราก็คือขยายหลายร่องแล้วนะคะ ทุกคน มันลาม มันเริ่มลามไปหลายร่องแล้วนะคะ อะไรที่มัน เกิดง่ายๆเนี่ย มันเริ่มลามไปหลายร่องแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ยังไม่พออีกนะคะ สาของเราก็คือยังมาทำการขุดต่ออยู่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเราทำการขยายเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็คือการขยายในแบบฉบับของบ้านเฮาเองนะคะ ทุกคน นี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ให้น้ำมันไปเยอะๆเลยค่ะทุกคน ให้น้ำมันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอผลผลิตได้เลยค่ะ นี่ นี่ ที่ทำการขุดไปเมื่อกี้ก็ประมาณสี่ร่องนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ว่ามัน จะสวยแค่ไหน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ